สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบี้จะมาสอนวิธีการใช้แอปนะคะ Pinterest เนี่ยตัวนี้นะคะตัว P สีแดงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแอปที่จำเป็นมากๆมากๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะลองไปโหลดกันดูเนาะลองเข้ามาดูหน้าแอปนะคะว่าจะเจออะไรนะคะมันก็แรกๆนะคะน่าจะให้ลงทะเบียนนู่นนี่นั่นแหละนะคะแล้วก็เข้ามาหน้าเว็บแบบนี้เลยนะคะซึ่งในแอปนี้นะคะก็มีสารพัดอย่างให้เราแบบได้สรรหาเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นวิธีการใช้งานนะคะสมมติถ้าเราต้องการภาพพื้นหลังนะคะภาพพื้นหลังในการแต่งรีวิวนะคะก็ให้เราเขียนว่าภาพพื้นหลังได้เลยภาพพื้นหลัง นี่นะคะเราสามารถเลือกภาพพื้นหลังที่เราต้องการได้เลยนะคะสมมติบี้ต้องการภาพนี้นะคะไปที่จุด3จุดนะคะกดดาวน์โหลดรูปนะคะเราสามารถดูรูปใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงเนาะโดยการเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะคะเห็นไหมเวลาเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเราก็จะเจอรูปที่มันใกล้เคียงสมมติว่าบี้ชอบรูปนี้นะคะบี้ก็กดบันทึกได้เลยเราสามารถเลื่อนกลับลงมาได้อีกนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะมีรูปที่แบบใกล้เคียงมันจะพาเราไปเจอรูปสวยๆเยอะมากนะคะสมมติว่าโอเคเฟรมนี้นะคะเราไม่ได้เจอรูปสวยๆที่ถูกใจแล้วเราสามารถกดย้อนกลับนะคะแล้วก็ดูเรื่อยๆได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะสมมติถ้าเราต้องการรูปอะไรดีนะคะมันก็จะมีหมวดหมู่ให้เราแบบนี้นะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกมันก็จะเลือกเช่นความงามอย่างนี้นะคะเราอยากได้รูปเอาไปลงนะคะใน Facebook นะคะเราอยากได้รูปอะไรดีนะนะคะสมมติว่าสูตรลดสูตรน้ำเอนไซม์ลดความดันนะคะเราอยากได้ข้อมูลแบบนี้นะคะเราก็สามารถบันทึกได้เลยและสมมติว่าถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะเราอยากได้โปสเตอร์แม่ค้าสมมตินะคะโปสเตอร์ แม่ค้า โปสเตอร์แม่ค้านะคะต้องโพสคู่กันเนาะโพสเอาใหม่นะคะ โปสเตอร์ แม่ค้า เอาอะไรแล้วเนี่ย โปสเตอร์แม่ค้านะคะก็กดค้นหาได้เลยนะคะอ๋อไม่เจอนะคะเราอาจจะใช้ว่าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่ค้าออนไลน์มันก็จะขึ้นเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นหลากหลายอย่างให้เราเลยนะคะเราสามารถบันทึกรูปเหล่านี้แล้วก็ไปเข้าที่แอปลายน้ำได้เลยเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะบี้เลือกอะไรนี้รับออเดอร์ตลอดจ้ากดบันทึกนะคะเราก็มาดูอะไรที่มันใกล้เคียงสอบถามได้นะพร้อมรับออเดอร์24ชั่วโมงสมมติต้องการอันนี้นะคะก็บันทึกดาวน์โหลดรูปได้เลยนะคะเมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าแอปลายน้ำแล้วก็ไปทำลายน้ำได้เลยนะคะเพื่อเอาข้อความต่างๆนี้นะคะมาประกอบกับรูปภาพที่เรานะคะขายได้เลยเนาะที่เราทำรีวิวนะคะช่องทางการชำระเงินนะคะ มันก็จะมีให้เราแบบดูเรื่อยๆนะคะสมมติถ้าเราต้องการอะไรอีกนะคะต้องการสมมติบี้ขายไตปลาใช่ไหมบี้อยากได้ภาพเนี่ยเหมือนที่บี้ค้นหาเนาะสมมติถ้าบี้ค้นหาภาพไตปลาแกงไตปลานะคะนี่บี้ก็จะเจอประมาณนี้เลยนะคะมันก็จะมีข้อมูลที่เราต้องการทั้งหมดนะคะแต่สิ่งที่บี้ต้องการก็คือ เป็นภาพที่มันเป็นประมาณแบบไหนอะมันเป็นภาพแบบรีวิวภาพวาดอย่างเงี้ยนะคะภาพวาดสมมติอันนี้ภาพวาดอะไรเนี่ยนะคะก็กดเข้าไปได้ดูได้เรื่อยๆเลยนะคะป้ายไม้เนี่ยมันก็จะมีป้ายให้เรานะคะถ้าใครเห็นบี้แบบลงรูปกับโทรศัพท์นะคะบี้ก็ไปก๊อปจากนี้เหมือนกันเนาะแล้วเอามาทำเอานะคะก็ไปนั่งเล่นนั่งเลือกหาได้เลยนะคะพอเราได้รูปที่เราต้องการได้รูปพวกลายน้ำได้รูปพวกพื้นหลังอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถเข้าแอป ibisPaint รูปที่เราต้องการทำให้เป็นลายน้ำเราก็สามารถเข้าแอปลายน้ำได้เลยนะคะแล้วก็เอาเข้า ibisPaint อีกทีนึงนะคะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะลองไปทำกันดูนะมีสาระมากๆแล้วก็บอกเลยว่าได้รูปสวยๆเยอะมากจากแอปนี้นะคะต้องไปทำกันเลยค่ะ